อ่ะพูดจิ้นจิ้นคนก็แบบยังจิ้นอยู่กับคุณพิงค์พลอยก่อนหน้านี้เหมือน
อ๋อ
ได้ไปจงไปเจอกันแล้วอ่ะพี่โก้ตอนนี้ไงบ้างจ๊ะ
ก็ยังห่วงใยกันยังอยู่ห่าง
อืม
ๆ อย่างห่วง ๆ เหมือนเดิมนะ แล้วก็แบบ
อุ้ยอืม
ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเสมอนะครับ
จ้ะอืม
ก็
กระแสกับกระแสจิ้นที่คนยังแบบเอออย่างนี้อยู่คู่เรา
ก็ดีใจมาก ๆ ก็ขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนที่ยังแบบให้การสนับสนุนที่ดีเรื่อยมานะครับแล้วก็สัญญาว่าจะตั้งใจทำผลงานดี
ครับ
ๆ ต่อไป แล้วก็สักวันหนึ่งแน่นอนถ้ามีโอกาสเนี่ย เราก็อยากจะกลับมาร่วมงานมาเจอกับน้องอีกอยู่แล้วนะครับ
อืม โอกาสมันจะมีไหมเราก็แบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าถามทางฝั่งผม ผมเต็ม 100 อยู่แล้ว
อ่าใช่
ผมให้ 100% เลย พร้อมมาก
เออ
ๆก็ดูปัจจัยอื่น
อ่ะ
ๆ ถ้า
จ้ะ
เมื่อไหร่ที่หลาย ๆ อย่างมันลงล็อกลงตัวเมื่อไหร่ก็นั่นแหละได้เจอกันแน่นอน
อืม อ่ะอยากฝากอะไรถึงไหมตอนนี้เขาก็ลุยทำงานหนักถ่ายละครถ่าย
ก็เหมือนเดิมแล้วกัน เจอกันทุกครั้งก็บอกเสมอว่าแบบ
อ่า
เอ่อ ทำงานหนักก็อย่าลืมพักผ่อนเยอะ ๆ ดูแลสุขภาพตัวเองดี ๆ
จ้ะโอเคขอบคุณพี่โก้ครับ พี่ไม่ค่อยอยากเชื่อ
เดี๋ยวรอดูภาพรอดูภาพเคลื่อนไหวในซีรีส์ได้
พี่ไม่ค่อยอยากเชื่อรูปมันแต่งได้อะไรได้ในจีในโซเชียลพี่โก้
ต้องดูภาพเคลื่อนไหวใช่ไหม?
อ๋อ โอเค